สนับสนุนโดย ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Social So ZAP นะฮะกลับมาเจอกันกับผมก๊อปปี้จิรธวัฒน์และแน่นอนรอคุณผู้ชมอยู่ครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาครับสวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
เออทำหัวข้อนี้เราเหมือนเราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะคุณผู้ชมที่เป็นทั้งผู้บริหารเป็นทั้งลูกน้องที่ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะฮะยังไม่หมดนะครับนะฮะเรามาต่อเนื่องกันกับเก้าสิ่งที่หัวหน้าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนที่ลูกน้องจะ bye bye กันไปหมดนะครับนะฮะข้อที่เจ็ดแล้วครับลังเลไม่ตัดสินใจจนพนักงานทำงานต่อไม่ได้หลายคนบอกว่าการไม่ตัดสินใจแย่กว่าการตัดสินใจผิดในฐานะของหัวหน้า
ถูกต้องเขาเรียกว่า indecisive ก็คือไม่ตัดสินใจสักที
อาครับ
ยิ่งยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ความเร็วเป็นหัวใจของการบริหารการจัดการ เขาบอกเลย
อืม
อย่านั่งทับการตัดสินใจ
อ๋อครับ
เพราะบางคนเนี่ยไม่ตัดสินใจสักที
เออ ครับ
เสร็จแล้วมาตัดสินใจตอนใกล้ๆเวลาแล้วมาเร่งลูกน้องให้ทำงาน
ใกล้
โอ ที
ๆอ๋อ
อ่ะพี่ขอยกตัวอย่าง
อาๆครับ <clears throat>
ถ้าหากบริษัทหนึ่ง
ครับ
ต้องการทำปฏิทินแจก
อืม
ในวันปีใหม่
ครับ
ลูกน้องนำเสนอแบบไป สามสี่ แบบให้เลือก
ครับครับ
เจ้านายก็ไม่เคยดูสักที
อา
ทิ้งเอาไว้
ทิ้งไว้
ลูกน้องก็เร่ง
อาจะรีบหน่อยเพราะต้องสรุปหลายอย่างเลย
บอกว่าปีใหม่งานเขาเยอะนะ
ครับ
โรงพิมพ์เขาเนี่ยมีงานเยอะ
อืม ครับ
ถ้าเราไปช้านะคะ
ครับ
เราอาจจะไม่ได้งาน
ใช่
ปรากฏว่าไม่ยอมตัดสินใจ พอถึงวันตัดสินใจปั๊บไปถึงโรงพิมพ์ โรงพิมพ์บอกว่า
ไม่ทัน
งานนี้ถ้าจะให้ทันต้องทำ โอ ที เพราะฉะนั้นราคา
โอ
ชิ้น้ละหนึ่งร้อยแปดสิบไม่ได้ ขอขึ้นเป็นชิ้นละสองร้อยยี่สิบ
อืม
เพราะเราต้องจ่าย โอ ที เนื่องจากว่า <coughs> มันใกล้ถึงวันปีใหม่แล้ว
ต้องรีบเร่ง
วันที่อยากจะได้เนี่ยมันต้องเร่ง เพราะฉะนั้นเราต้องทำ โอ ที ต้องขออนุญาตขึ้นราคา เห็นไหม
โอ้โฮค่าใช้จ่ายก็มากขึ้นไปอีกไง
ก็ใช่ไง คือถ้าเกิดลูกน้องเอาหัวข้อเอาแบบไปให้ดูตั้งนาน ถ้าคุณรีบตัดสินใจ
เออ
ต่อให้คุณเลือกอันที่มันไม่ดีไม่ดีเท่ากับอันอื่น นั่นคือการตัดสินใจผิด
อาใช่
แต่มันก็ยังส่งเข้าโรงพิมพ์ทันไหม
ทัน แล้วก็ในราคาปกติ
เออแต่คุณไม่ตัดสินใจสักที
อา ครับ
สุดท้ายพอวันที่คุณตัดสินใจโรงพิมพ์บอกทำให้ไม่ทันแล้วถ้าไม่จ่าย โอ ที
ก็ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก ก็มีค่าใช้จ่าย
อ่า
เสียค่า เสียเวลาอีกหลายอย่างเลย
อย่างนี้เป็นต้น
เออ
ขับรถวนหาที่จอดเจอที่จอดไม่อยากได้เพราะว่าตรงนี้มันยังไม่เหมาะวนอีกหน่อยปรากฏว่าวนอีกสองทีแม้แต่ที่ที่จะได้ก็ไม่ได้แล้วทีเนี้ย
<chuckles> เป็น
ทำไมไม่ตัดสินใจสักที
<chuckles> มันเดินไกล โอ้โฮ ประตูเข้ามันอยู่ตรงนู้น
แล้วเป็นไงแล้วตอนนี้มีที่จอดไหม
ไม่มี
เออ
ก็วนไปวนมาอยู่นั่นเองทีนี้
เพราะไม่ยอมตัดสินใจสักทีไง
เออ
ใช่ไหม
แล้วอันนี้เป็น แล้วผมก็จะวนมาจอดอีที่เราไม่จอดนี่แหละ ไม่ได้แล้ว
มันไปแล้วใช่ไหมอ่าอย่างนี้เป็นต้น
มันไปแล้วไงอืมอ้อนะครับครับ
คือบางสิ่งบางอย่างลูกน้องต้องการเวลา
อืม
ในการที่จะทำตามคำสั่ง
อืม ครับ
แต่เจ้านายไม่ตัดสินใจสักทีใช่ไหม
สักที อา
อาจจะจัดสัมมนาที่โรงแรม
ครับ
โรงแรมให้อาหารมาสามเซต
อา
A B C
เลือกสักทีมา
แล้วก็ส่งไปตกลงเจ้านายจะเอา
ครับ
A หรือจะเอา B หรือจะเอา C เจ้านายก็ไม่ตัดสินใจสักที
ครับ
โรงแรมก็เร่งมา
แล้วมันก็เร่ง ต้องซื้อข้าวซื้อของ
โรงแรมเร่งมาพอเจ้าน้องลูกน้องบอกว่าเจ้านายจะไม่โรงแรมเขาก็บ่นเอา
อืม
บอกว่าเราต้องเตรียมสต็อก
ครับ
ถ้าเกิดยังไม่ตัดสินใจแบบนี้เราจะทำให้ไม่ทันนะ
อา
อ่าเสร็จแล้วพอตัดสินใจไปเอาเซต B เขาก็บอกเซต B จะยากหน่อยนะเพราะมันมีอาหารอยู่สองอย่างที่เราต้องส่งวัตถุดิบมาจากทางเหนือ
อืม
ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดมาตอนนี้เราสั่งมาไม่ทันแล้ว
ครับ
อ่ะ เอาไงอ่ะ
เออ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่อะเปลี่ยนเซตเปลี่ยนเซต
ฮะ เซต A ตัวเองก็ไม่เอาเซต C ตัวเองก็ไม่เอามาเอาเซต B แต่มาบอกในวันเวลาที่แม่ครัวเขาสั่งวัตถุดิบจากทางเหนือไม่ทันแล้ว
ไม่เอาเอาเซตบี โอ้ ก็ไม่ตัดสินใจตั้งแต่แรกอะ
ใช่ไหมเออ
เออ ทำไมไม่ตัดสินใจล่ะ โอ้ คำนี้ได้ยินบ่อยนะครับ ทำไมไม่รีบตัดสินใจสักทีล่ะ อย่างงี้นะ
โรงแรมเขาเร่งมาแล้ว
อา
เพราะโรงแรมเขาต้องเตรียมวัตถุดิบ
อา ถูกต้อง
เพราะบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่วัตถุดิบจะซื้อได้ที่ตลาด
อา
จำเป็นจะต้องสั่งมาจากอีสานบ้างสั่งมาจากเหนือบ้างสั่งมาจากใต้บ้าง
เออ เพราะหลายอย่างมันก็กระทบหลายบุคคลนะ
ถ้า เออ บอกว่าตกลงอาหารจะเอาอะไรก็ไม่สั่งสักทีพอมาถึงเออผมอยากจะกินกุ้งผัดปลาเค็มซึ่งขอเป็นปลากุเลาตากใบนะ
มันไกลนะ
เจ้านายขางานเรามีอีกสองวันนะคะ เดี๋ยวก่อนขอถามโรงแรมก่อนโรงแรม อ๋อปลากุเลาตากใบเราไม่ได้สต็อกนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เราจะสั่งแต่ถ้าสั่งเนี่ยกว่าจะส่งมาจากตากใบก็ใช้เวลาประมาณสามวันแต่งานจะมีอีกสองวันเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ คุณไปจัดการมาสิครับผมบอกคุณแล้วไงว่าผมต้องการกุ้งผัดปลากุเลา
เออ มันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้
เออ
ส่งรายการไปให้ตั้งนานแล้ว
ส่งรายการไปแล้ว อืม ครับ
แล้วก็ไม่ตัดสินใจสักที คือเจ้านายเนี่ยต้องเข้าใจว่ายุคนี้สมัยนี้
อืม
นะ speed is everything ความเร็วคือทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคนที่ทำอะไรช้า คนที่ตัดสินใจช้า คนที่ดำเนินการช้า ยังไงก็แพ้
ไม่ทันในยุคนี้นะ
ก็พี่พี่มีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่ง
มันต้องไวมากนะ ครับ
พี่เป็นคนหงุดหงิดมากกับคนทำงานช้า
อืม
พี่เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเวลาเป็นอันดับหนึ่งของชีวิต
<clears throat> ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าพี่ไปสั่งของ ถ้าหากว่าราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
อีกสามวันได้แต่ถ้ายอมจ่ายสองร้อยได้วันนี้พี่จ่าย
อืม อืม เพิ่มอีกนิดหนึ่งแต่ได้เลย
คือพี่ให้ความสำคัญกับเรื่องเวลาเป็นอย่างมาก
ครับ
ถ้าจะเอาเร็วเนี่ยเราต้องทำ โอ ที ซึ่งค่า โอ ที จะประมาณเท่านี้ โอเคทำไปเลย
อืม แต่ทุกอย่างผ่านการคิดคำนวณต่าง ๆเรียบร้อย
ถูกต้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นยุคนี้สมัยนี้เราต้องให้ความสำคัญกับคำว่าความเร็ว
อืม
เร็วขนาดไหน อ้าว ถ้าเกิดเราเรียนยุคดิจิทัล
เออเร็วขนาดไหน?
เร็วแบบ real time
อ๋อ ต้อง real time ด้วย
อ่ะก๊อปปี้ก๊อปปี้ไปถ่ายรูปแล้วเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้มาเอาก๊อปปี้เปลี่ยนร้านไหมล่ะ
เปลี่ยนร้าน
เราก็ไปร้านที่ไปนั่งรอเอาได้เลยใช่ไหม
เออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ ใช่
อ่าแม้แต่ตอนนี้บัตรประจำตัวประชาชนก็ real time นะคะ
ใช่
เออ เราถ่ายรูปเรานั่งรอได้เลย
รอเลย
เมื่อก่อนกว่าจะได้พาสปอร์ตใช้เวลาเป็นไม่รู้กี่อาทิตย์แต่ตอนนี้สามวันได้
ครับ
และยังแถมถ้าเพิ่มเงินเนี่ยได้ในวันนั้นก็มี
ใช่ ได้ในวันเดียวเลย
นี่คือความสำคัญของเรื่องเวลา
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเจ้านายที่เป็นคนไม่ค่อยจะตัดสินใจอะไรก็คือเจ้านายที่ไม่เห็นความสำคัญของเวลา
ของเวลา เพราะฉะนั้นกว่าการที่เราจะได้อะไรมา เราก็ต้องมีอะไรไปแลกกับเวลา แลกกับอะไรมางี้ด้วยนะ
คือถ้าลูกน้องต้องทำงานเร็วต้องทำงาน โอ ที
อืม
ต้องมาทำงานเร่งรัดเพราะเจ้านายมาตัดสินใจใกล้วันที่จะมีงานแล้วเนี่ยลูกน้องบอกกูทำไม่ไหวแล้วแบบนี้
อืม หลาย ๆ ที่ก็เป็นเหมือนกันนะ บางทีแบบว่าเสนออะไรไปน๊านนาน
อืม ก็เสนอไปตั้งนานแล้วทำไมไม่ตัดสิน
แล้วก็ไม่ ไม่ตัดสินใจ อืม ไม่เลือกไม่ตอบอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้จะมาเร่งได้ยังไงเนี่ย
อืม แล้วบางอย่างถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันมีผลกระทบไปกับอีกบุคคลที่ สาม สี่ห้า หกอย่างนี้
แน่นอน
ที่เขาต้องทำต้องอะไรอีกหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
คือก็จะบอกเลยถ้าเกิดบอกมาตั้งนานเนี่ยเราก็จะได้ติดต่อกับฝ่ายต่างๆ
นั่นไง
แล้วเราก็ทำงานปกติของเราแปดโมงถึงห้าโมง
ครับ
แต่ตอนนี้พอมาสั่งการแบบนี้ดูซิกลับบ้านกันทุ่มสองทุ่ม
อืม ไม่ได้อีกนะครับ อะ พักก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวกลับมาต่อกันช่วงหน้านะครับ อีก สอง ข้อเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรกลับมาสักครู่เดียวครับ
แรงทะลุ verse Isuzu X Series Gotta cross the line.
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ อืม ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดย ใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการนะฮะ ต่อเนื่องกันเขาบอกว่าสั่งงานครั้งละมากเกินไปนะพนักงานก็รู้สึกหมดกำลังใจและอาจประสิทธิภาพการทำงานลดลง
อันนี้เขาเรียกว่า workload management การจัดการนะคะ
Workload นะ
ปริมาณงานให้กับลูกน้อง คือเจ้านายเนี่ยต้องมีความสามารถในการจะพิจารณาว่างานชิ้นนี้สามวัน
อืม ครับ อา
งานชิ้นนี้สองวัน
ครับ
งานชิ้นนี้เจ็ดวัน
อา
และลูกน้องคนนี้ตอนนี้มีงานอะไรอยู่ในมือ
อ๋อ
ถ้าเราสั่งเพิ่มเข้าไปอีก แล้วเราจะเอาภายในห้าวันเนี่ย
ครับ
ไม่ไหวหรอกไอ้นี่ก็สามวันไอ้นี่ก็สี่วันรวมเป็นเสร็จเจ็ดวันแต่เราจะเอาภายในห้าวันเขาจะไหวเหรอ
อืม
แล้วจะให้เขาทำ โอ ที แล้วเรารู้ไหมว่าความจำเป็นในชีวิตของเขาเขาทำ โอ ที ได้แค่ไหนฮะ
อืม
เขาต้องไปรับลูกที่โรงเรียนไหม
อืม
เขาต้องไปดูเลยแม่ที่นอนติดเตียงไหมเขามีลูกที่เป็นออทิสติกไหม
ครับ อา
หรือเขาเป็นคนที่มีรายได้น้อยที่จำเป็นต้องทำงานสองจ็อบไหม
ครับ
พอเลิกห้าโมงเขาต้องรีบไปเข้างานใหม่หกโมงถ้าคุณให้เขาทำต่อเขาจะไปทำงานหกโมงได้ไหม
อืม
คือเจ้านายต้องรู้เรื่องของลูกน้องในระดับหนึ่ง
ต้องมีการบริหารจัดการด้วยนะ อืม ที่งานค้างนะพี่อีทครับ
คือเขาทำงานตามหน้าที่ตามเงินเดือนของเขาตาม job description ของเขาว่าเขาต้องทำแบบนั้นแบบนี้
Description ครับ อืม
แต่คุณจะให้งานเพิ่มเติมที่มันนอกเหนือไปจากสิ่งซึ่งอยู่ในสัญญาคุณต้องพิจารณาด้วยว่าเขาจะทำให้คุณได้หรือไม่อย่างไรไม่ใช่สั่งเอาสั่งเอา
เออ
เจ้านายที่ดีจะใช้คำถามแทนคำสั่ง
อา ใช่
นะ
ใช่ ๆ
ก๊อปปี้ถ้าเย็นนี้จะขอก๊อปปี้อยู่สักทุ่มหนึ่งไหวไหมกับคำว่าก๊อปปี้เดี๋ยวเย็นนี้ทำงานต่อถึงทุ่มนะอย่าไปก่อนทุ่มล่ะทำต่ออันนี้คือคำสั่ง
หน้าเปลี่ยนเลยนะ หมายถึงหน้าผู้รับฟังเนี่ยเปลี่ยนนะ
คืออะไรก็ตามถ้าเราใช้เป็นคำถามเนี่ยมันจะดูอ่อนลงแล้วก็มันจะดูทำให้คนได้รับฟัง
<chuckles> ครับ อื ม ครับ
รู้สึกว่าไม่ได้ถูกบังคับ
เป็นดีที่สุดนะผมว่า
เออ โอ้กระถางนี่มันเกะกะจังเลยใครสะดวกไหมถ้าใครว่างใครสะดวกช่วยเอากระถางนี้ออกไปหน่อยนะ
อืม
กับเอากระถางวางนี้ได้ไงมาแล้วเอาออกไปเดี๋ยวนี้
แล้ววางอยู่ตรงหน้าไม่หยิบไปล่ะ อย่างงี้นะ เออ เข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าในแง่ของการสื่อสารเพื่อออกคำสั่งเนี่ยจงเปลี่ยนคำสั่งประโยคบอกเล่าให้เป็นคำถาม
อืม มันก็จะดูเบาลง แล้วก็รู้สึกว่าหลายคนก็จะช่วยกันนะ
โอ้ยแค่นี้ลูกน้องพอใจ ลูกน้องพอใจ
อา
เออเสาร์อาทิตย์นี้งานมันเร่งใครพอจะมาทำงานวันเสาร์ได้บ้างไหม
อืม
กับงานเราเร่งนะเพราะฉะนั้นเสาร์นี้กรุณามาทำงานทุกคนนะมาตามปกติเหมือนวันธรรมดาเลยนะ
อืม
แล้ว
<sighs> อย่างงี้นะ
แล้วรู้ได้ยังไงว่ากูมีอะไรเสาร์อาทิตย์นี้ไหม
เออ ถอนหายใจเลยนะ <sighs> อย่างงี้นะ
เพราะเสาร์อาทิตย์มันเป็นวันหยุด
ครับ
จึงได้วางโปรแกรมไว้แล้ว
อืม วางไว้แล้ว
แต่ถ้าเกิดถามซะหน่อยเราจะได้บอกว่าเออเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมสามารถโยกได้ไหมแล้วถ้าถ้าพูดเป็นคำถามนะ
ครับ
คนที่กำลังจะแก้ไขให้มันเต็มใจมากกว่านะ
ใช่
เสาร์นี้ต้องมาทำนะกับเสาร์นี้ใครสะดวกมาทำบ้าง
อา
เราอาจจะมีนัดอยู่แต่เขาถามถึงขนาดนี้เดี๋ยวลองพิจารณาซิไอ้ที่นัดของเราพอจะเลื่อนได้ไหม
อา ใช่ หรืออาจจะแบบ โอ้ ขออนุญาตมาช้านิดหนึ่งนะ เพราะว่ามีนัด เดี๋ยวจะอยู่ต่อให้ยาว ๆ เลยก็ว่าไป
ใช่
มันยังมีวิธีการได้
ถึงบอกไงอย่าสั่ง
คือถ้าสั่งปุ๊บยี้นะ หน้ายี้ขึ้นมาเลยนะ
ใช้คำถาม
เออนะครับ
จะดีกว่า
งี้ซึ่งจริง ๆ แล้วหัวหน้างานที่นั่นก็ ก็ ก็ ก็จริง ๆ ถ้าดูรายการนี้อยู่ผมว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ เรื่องการบริหารจัดการนะครับ
<laughs>
สุดท้าย เพิกเฉยต่อปัญหาของพนักงานนะครับ นะครับ บางทีถ้าลูกน้องมีคำถาม หรือต้องการให้หัวหน้าช่วยเหลือ หัวหน้าก็ไม่ควรเพิกเฉย แต่ควรจัดลำดับความสำคัญตาง
ถูก่ต้อง
ๆครับ
คือเจ้านายเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นครู
อา เป็นครู
เป็นโค้ช
โคชด้วยสอน
เป็นพี่เลี้ยง
อา พี่เลี้ยงคอยตบๆ
เป็นที่ปรึกษา
โอ้ ที่ปรึกษาด้วย
เพราะฉะนั้นเวลาลูกน้องมีปัญหาอะไร
ครับ
ถ้าเราสอนได้สอน
อืม
ถ้าเราเป็นโค้ชกำกับการกระทำเขาได้ทำถ้าเราสามารถที่จะปลอบอกปลอบใจเป็นพี่เลี้ยงเขาได้ทำถ้าเราสามารถพูดคุยกับเขาเพื่อที่จะให้คำปรึกษาได้ทำการที่เราปฏิบัติตนเช่นนี้แสดงว่าเราไม่เพิกเฉยต่อปัญหาของลูกน้อง
ครับ อืม อือฮึ
ทีนี้ปัญหาของลูกน้องเนี่ยถ้าเป็นเจ้านายสมัยใหม่
ครับ
จะต้องรู้ว่าลูกน้องเนี่ยมีสองชีวิต ชีวิตหนึ่งคือชีวิตการงาน
อา
ชีวิตหนึ่งคือชีวิตส่วนตัว
ชีวิตส่วนตัว ครับ
ดังนั้นการแก้ปัญหาให้ลูกน้องไม่ได้แปลว่าแก้เฉพาะปัญหางาน
ครับ
บางเรื่องบางราวเราต้องแก้ปัญหาส่วนตัวให้ลูกน้องด้วยนะ
ส่วนตัวให้ด้วยอา ครับ เป็นที่ปรึกษาที่ดี
ไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับฉันเรื่องของเธอเธอไปจัดการเธอเองแต่งานงานเธอต้องทำให้สำเร็จเสร็จสรรพเธอจะใช้วิธีใดยังไงก็ตามเธอต้องทำงานให้เสร็จตามเวลาที่กำหนดส่วนปัญหาเรื่องที่ว่าลูกเธอติดยงติดยาอะไรเนี่ยเธอก็ไปจัดการของเธอ
เออ ไม่เกี่ยว
อย่าเอาปัญหาเรื่องลูกติดยามาทำให้เธอทำงานไม่มีประสิทธิภาพเธอเข้าใจไหม
เออ
แต่ถ้าเราบอกโอเคลูกมีปัญหาติดยาใช่ไหม
ออกดีกว่า ปวดหัว ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราเองเคยพูดคุยกับเขา
อืม
แล้วก็ขอให้เขาไปบำบัดไหม
อืม
เออสำหรับที่ที่บำบัดที่ดีนะอยากให้ไปที่ตรงนั้นที่ตรงนี้อะไรต่างๆนะนะมันก็ถ้าเราเนี่ยแสดงความห่วงใย
ครับ
ลูกน้องจะรักเรา
อืม
แต่ถ้าเราไม่เคยสนใจเลยนะเขามีปัญหาชู้สาวแล้วก็ทำให้ทำงานไม่ได้ จนกระทั่งเสียงานเสียการก็ลองพูดคุยกับเขาบ้าง
ครับ อืม ผมว่าจริง ๆ แล้วทางออกมันก็คือการพูดคุยซึ่งกันและกันภายในองค์กร ภายในส่วนงานต่าง
แต่ทีนี้บางคนพูดคุยกับปี้
ๆงี้เนาะ อ อ๋อ เหรอครับ เป็นไงครับ?
แต่เขาจำกัดการพูดคุยไว้เฉพาะเรื่องงาน
อ๋อ
แต่คนเรามันมีสองชีวิต
เออแล้ว
ก็ปี้มันไม่ได้มีชีวิตการงานอย่างเดียว
แล้วเนี่ย ครับ
บางคนงานเก่งจะตายไปแต่ที่งานมันเสียเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีปัญหาชีวิต
อาจจะมีเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว เรื่องอะไรต่าง
เออพี่มีลูกน้องคนหนึ่งทำงานเก่งมาก
ๆ ครับ
แต่ติดพนันบอล
โอ้
เพราะฉะนั้นบางวันเนี่ยอ้าวทำไมวันนี้มดไม่มาออกมาไม่ได้หรอกครับวันนี้อังกฤษแพ้เดี๋ยวมันจะโดนทวงเงินมันไม่มาหรอก
อ
เห็นไหมื
ม
อย่างนี้เป็นต้น
อืม มันก็ต้อง
อีกรายหนึ่งเป็นเกย์แล้วก็มีแฟนเป็นเด็ก
อา
แล้วก็มีปัญหากัน
อา
วันหนึ่งแฟนโทรมาตอนบ่ายๆ พอตอนบ่ายแก่ๆพี่จะตามหาปั๊บ
ครับ
ลูกน้องก็บอกว่า
ไปแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยทีโทรมาไม่รู้คุยอะไรกัน กระแทกหูปั้งแล้วเอาออกไปแล้วครับ
อ้าว ก็เป็นเรื่องครอบครัวอีก เรื่องส่วนตัว
ซึ่งอันนี้เราก็ต้องถามสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็แก้ไข
มันจะแก้ไขอะไรยังไง
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือที่บอกว่าละเลยเพิกเฉยปัญหาของลูกน้อง
อืม
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเพิกเฉยทั้งการงานและชีวิต แต่บางคนงานไม่ได้เพิกเฉย
อืม
แต่ชีวิตจะเพิกเฉย
ครับครับ
ลืมนึกไปว่าวิถีชีวิตของลูกน้องบางคน เป็นเหตุแห่งการทำงาน
ทำงาน อา ใช่ ๆถูกต้องเลยครับ
เออจะบอกให้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องพูดต้องคุยกันเอาวันนี้ทำไมต้อมไม่มามาไม่ได้หรอกครับ
อืม อืม
ทำไมอ่ะ เมื่อวานนี้ มันไปเที่ยวกับแฟนคนนครนายก แล้วก็แฟนคนที่อยู่ เอส ซี บี เห็น ได้ข่าวว่าวันนี้จะมานะไอ้ต้อมไม่กล้ามาเลยอ่านี่เห็นไหม เราก็ต้องคุยกับต้อมต้อมทำตัวอย่างนี้ได้ยังไง
อา มันจะเสียทั้งงาน
นะ
เสียทั้ง
มันก็ทำให้ต้อมต้องเออไม่ได้มาทำงานเพราะว่าเนี่ยเพราะว่าไปทำแบบนี้
เรื่องส่วนตัวนะ อย่างงี้นะอืม <clears throat> ครับ
ทำไมต้องคบซ้อนล่ะ
อืม
เออ
อ๋อ รี่ เริ่มแก้ปัญหา เริ่มสอบถาม
ใช่นะเพราะฉะนั้น
อืม
เราต้องดูว่าถ้าหากเราช่วยเหลืออะไรลูกน้องได้ช่วยแก้ปัญหาลูกน้องได้ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวที่ไม่เป็นการไปยุ่งกับเขามากเกินไป
ครับ ครับ
ก็ควรค่ะ
อา นะครับ คุณผู้ชมครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน ช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายครับ
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line.
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาดไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ อืม ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดย ใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเอ่อถ้าหัวหน้าทราบแล้วเนี่ยก็ควรจะแจ้งให้ลูกน้องว่าตัวเองน่ะทราบแล้วแล้วก็จะค่อยๆแก้ปัญหาให้แล้วก็จะช่วยต่อไป
คือ
ลำดับการต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่สำคัญคือเราต้องทำให้ลูกน้องไว้ใจเรา
อ๋อ
ให้ลูกน้องไว้ใจเราว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนเผือก
อาๆครับ
แต่เราเป็นคนที่ห่วงใยเขา
อือฮึ
คือการที่เราไปยุ่มย่ามกับเขาในบางเรื่อง ถ้าเกิดเขามองว่าเราเผือกกับเรื่องเขา
อือฮึ
เขาจะไม่อยากคุยกับเรา แล้วเขาจะไม่ไว้ใจเรา
อืม
นะ แต่ถ้าเกิดเราทำให้เขามองเห็นว่าเราเนี่ยห่วงใยเขา
ครับ ครับ
การที่เราถามปัญหาเขา
อือฮึ
การที่เราอยากจะถกปัญหาต่างๆกับเขาเพื่อหาทางแก้
ครับ
เขาก็จะกล้าพูดกับเรากล้าบอกเรานะเพราะฉะนั้นเรื่องของความเผือกกับความห่วงใยเนี่ยมันเป็นเส้นยาแดงผ่าแปดนะ
อา เส้นแบนเออ <chuckles> บางๆ
ดังนั้นต้องทำให้ลูกน้องเนี่ยมองเห็นว่าเรานั้นห่วงใยเขาจริงๆเราไม่ได้อยากจะไปเผือกไม่อยากจะไปยุ่งกับเขาเพราะเรื่องบางเรื่องที่เป็นปัญหาของเขาที่ไม่ใช่เรื่องงานแต่เป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ย
ครับ อืม ครับ
บางคนเขาก็ถือเป็นเรื่องส่วนตัวแต่เราอยากให้เขารู้ว่าเรื่องส่วนตัวของเขาเนี่ยมันกระทบประสิทธิภาพในการทำงาน
อืม อืมนะฮะสำคัญมาก
ใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เขาไว้ใจครับ
ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่หัวหน้างานนะฮะก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้กันได้นะครับก็จะได้บริหารงานได้อย่างเอ่อยอดเยี่ยมรวมถึงดูแลลูกน้องอีกหลายชีวิตในองค์กรนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดนะฮะกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะกับผมก๊อปปี้จิรธวัฒน์และอาจารย์เสรีวงศ์มณฑาเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ